สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยากมาเว้าเรื่องหัวข้อ คดีหย่าสะเทือนบัลลังก์พ่อบ้านเยอรมันเนาะค่ะ <laughs> ก็คือได้เมื่อเทปที่แล้วเนาะค่ะก็มาเว้าเรื่องว่าเป็นหยังคนเยอรมันคือบ่อยากมีลูก ก็ส่วนมากแล้วคนที่บ่อยากมีลูกอ่ะจริงๆจะเป็นฝ่ายชายมากกว่าค่ะเพราะว่าภาระหนักในการรับผิดชอบน่ะจะตกอยู่ที่ฝ่ายชายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่เด็กน้อยยังอายุยังน้อยอยู่เนาะค่ะเด็กๆเนี่ยก็คือ แม่น่ะจะต้องบ่ทำงานเลยจนกว่าลูกจะเข้า อนุบาลบ้านเฮาเด็กเล็กอนุบาลจังซี่ค่ะ ก็คือพ่อต้องรับผิดชอบเต็มที่เลี้ยงดูเต็มที่ เอ่อคันลางคนมีบ้านมีหยังอยู่ก็เป็นเรื่องดีไปแต่ว่าคันยิ่งเช่าบ้านอยู่หยังจังซี่ค่ะ หนักสุดค่ะแล้วก็ถ้าเกิดกรณีหย่ากันขึ้นมานี่ สุดยอด <laughs> ก็คือสิยกตัวอย่างของกรณีหย่าของหมู่แฟนให้ฟังเนาะค่ะว่า หนักขนาดใดพ่อบ้านน้ำตาเช็ดหัวเข่าขนาดใดเนาะ <laughs> ก็คือว่าหมู่แฟนเนี่ยก็ค่อนข้างสนิทกันก่อนเขาจะแยกกันอยู่ปีนึงนี่ก็คือ พบปะกันกับเอ่อก็นัดกันกินข้าวก็บ่มีหยังผิดปกติเด้ค่ะว่า เขาจะมีปัญหากันนี่ก็คือข้อดีของคนเยอรมันอย่างนึงเนาะค่ะว่า คันเขารู้สึกว่าว่ามีความสุขในชีวิตคู่แล้วเอ่อ ทางตันบ่แม่นตันเรื่องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องทำมาหากินนะคะความรู้สึกเขาบ่ บ่ไปแล้วเขาจะแยกกันโดยดีเนาะค่ะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะแยกกันอยู่ปีนึงเนี่ยก็นัดกินข้าวก็เห็นว่าปกติดีแล้วหลังจากนั้นก็ วันเกิดแฟนก็เชิญมาก็มาตาผู้ชายก็ได้รับ ข้อมูลว่าแยกกันอยู่นะคะอยู่ในช่วงแยกกันอยู่ก็ผู้ชายก็เศร้ามากค่ะเศร้าสร้อยมาก <laughs> เพราะว่าสองคนนี้เด้อค่ะเขามีลูกสาม ลูกสามคนเป็นแฝดคู่หนึ่งแล้วก็คนน้อยเนี่ยอายุสิบหกปี แฝดนี่ก็สิสิบเจ็ด สิบแปดนะคะ แล้วผู้ชายนี่ ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เป็นธุรกิจขนาดกลางก็คือคือคนเยอรมันทั่วไปนะคะจะเฮ็ดเป็นเจ้าของกิจการเองมีร้านขายของหยังสิเมียนี่ เป็นลูกจ้างองค์กรสักอย่างนึงนี่แหละค่ะ บัดนี้ลูกทั้งสามก็เลยอยู่ในความดูแลของพ่อ ซึ่งเด็กน้อยเยอรมันยุคใหม่นี่ก็คือยากอยู่ค่ะว่า ขนาดตอนที่มา วันเกิดแฟนเนาะค่ะ ประมาณบ่ายสามเนี่ย ลูกโทรตามแล้ว ลูกคนน้อยอายุสิบห้า สิบหกนะคะตอนนั้น ปีที่แล้วแยกกันอยู่เนาะค่ะปีนี้ก็คือทำเรื่องหย่าขึ้นศาล สิบห้า สิบหกโทรตาม เฮ็ดกับข้าวบ่ทันได้เป็น คือเขาบ่ได้เฮ็ดกับข้าวยากคือบ้านเฮาเด้ค่ะก็อบขนมปงขนมปังกินซ้ำนั่นแหละเลือกก็แค่ต้มเส้นสปาเกตตี้กินกับซอสมะเขือเทศบ่เฮ็ดค่ะพ่อต้องกลับไปเฮ็ดให้ นี่ก็คือ น้ำตาเช็ดหัวเข่าเรื่องนึงแล้วก็คือแม่บ่เอาลูกเลยแม่ไปอยู่กับแฟนใหม่ไปอยู่อพาร์ตเมนต์กับแฟนใหม่ลูกทั้งหมด ให้พ่อเป็นคนดูแลคืออยู่บ้านพ่อเป็นหลักแม่อาจจะมาเยี่ยมหรือว่าลูกไปเยี่ยมแม่บ้างเป็นบางคราวเขาสิมีข้อตกลงกัน เพราะว่า ฐานะพ่อดีกว่าพ่อทำงานดีกว่าจังซี่ค่ะบัดนี้ อย่างที่สองที่บอกว่าหลังจากแยกกันอยู่มาหนึ่งปี ก็มาทั้งสองคนก็มาทำสัญญาหย่าด้วยค่ะ ทั้ง ข่อยกับแฟนนี่ก็เป็นทนายให้ แฟนข่อยเป็นทนายให้ผู้ชายเนาะค่ะ แล้วก็ มื้อที่ว่าเฮ็ดสัญญาหย่ากันแล้วเนี่ยคือทั้งสองคนบ่บ่เจอหน้ากัน ให้ผู้ชายมาก่อน แล้วก็มาเขียน ข้อตกลงในสัญญาหย่าว่าอิหยังแน่อิหยังแน่บัดนี้มื้อรุ่นก็ให้ผู้หญิงมาผู้หญิงดันเอาแฟนใหม่มานำค่ะ เอาแฟนใหม่มานำก็คือแฟนใหม่นี่มาเปิดแคตตาล็อกเบิ่งเลย ข่อยว่า ผู้ชายต้องสมควรสิจ่ายหม้องนี้ให้นะหม้องนี้ให้นะอย่างจั่งซี้ค่ะคือคือเต็มที่เพราะว่าเขาแต่งงานกันมายี่สิบปีนี่เนาะค่ะ ยามหย่านี่กรณีที่ว่าเขาใส่ประกันสังคมประกันชีวิตนำกัน แล้วก็ เขาจะต้องแยกเป็นให้ผู้หญิง ตั้งหากให้ผู้ชายตั้งหากค่ะมันมันจะมีแบบว่า เรื่องการคำนวณเงินอิหยังพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ เงินเกษียณยี่สิบปีที่อยู่นำกันนี่เกษียณอายุนี่ เขาต้องมีส่วนได้นำผัวนำเด้ค่ะก็คือแฟนใหม่นี่ก็เข้ามาเป็น ที่ปรึกษาของเมียเลยล่ะ <laughs> แฟนใหม่เมียนี่เขามาเป็นที่ปรึกษาของเมียเลยว่าจะควรสิได้หม้องนี้นะจะควรสิได้หม้องนี้นะแฟนข่อยก็จมมุม <laughs> สิพาแฟนใหม่มาหยัง <laughs> เฮ็ดให้เรื่องมาก <laughs> ผู้ชายก็น้ำตาเช็ดหัวเข่าค่ะเทิงเทิงฮัก ฮักเมียอยู่ดอกซ่อมเมืองแล้วส่งฮักเมียอยู่แต่ว่า ก็คือเมียเขาก็บ่อยากอยู่นำมันเขาเขาไปแบบบ่ใยดีจังซี่ค่ะ <laughs> น้ำตาน้ำตาเช็ดหัวเข่าบัดนี้กดบัดนี้ ลูกทั้งสามคนเนี่ยในกรณีนี้ถือว่าพ่อเนี่ย เงินเดือนหลายกว่าแม่ พ่อจะต้องดูแล ค่าเลี้ยงดูทั้งหมดเนี่ยเต็มที่เนาะค่ะ ซึ่งเด็กน้อยก็บ่ทันได้อายุสิบแปดเด้ ส่วนนี้แม่แยกไปอยู่แม่ก็ถือว่ามีค่าเช่าบ้านมีหยังเขาก็เขาก็สิสู้กันเนาะค่ะก็ศาลต้องตรวจสอบนำเด้ว่ารายได้จริงรายได้ผู้ใดจังซี่ บัดนี้ ลูกสามคนนี่ ถือว่าพ่อเนี่ย รับผิดชอบมันสิมีตารางเนาะค่ะว่า เขาสิเอิ้นตาราง Düsseldorf Tabelle ยามเขายามเขา หย่ากันเขาสิมีตารางคำนวณเลยว่าลูกต่อคนอายุเท่าใดคัน พ่อเนี่ยมีเงินเดือนต่อเดือนนี่เท่าใดจะต้องจ่ายคนละเท่าใดเท่าใดจั่งซี้เนาะค่ะ เข้าบัญชีให้ให้ลูก ในกรณีที่ว่าผู้ลางคนก็อาจสิถามว่าแล้วแม่ล่ะสิได้เงินค่าเลี้ยงดู ส่วนตัวเจ้าของบ่หมายถึงว่าผัวต้องส่งให้บ่อิหยังจั่งซี้เพราะว่าผัวมีเงินเดือนหลายกว่าแล้วก็ อ่าเขาก็สิมองจั่งซี้ค่ะว่าเงินเลี้ยงดูสำหรับผู้หญิงเนี่ย ในกรณีที่ลูกอายุ เจ็ดแปด ขวบเนี่ย ต่ำกว่า เจ็ดแปด ขวบจนถึง เจ็ดแปด ขวบเนี่ย อันนี้ผู้ชายก็ยิ่งหนักต้องจ่ายถึงค่าเลี้ยงดู ให้แม่ให้ลูกคันลูกอยู่นำแม่นี่ ผู้ชายนี่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเทิงให้แม่ให้ลูกเต็มพิกัดเลยเด้ค่ะเพราะว่าเขาถือว่าแม่ยังทำงานบ่ได้ จะต้องอยู่บ้านจะต้องเลี้ยงดูลูก คัน เด็กน้อยต่ำกว่าแปดขวบพ่อนี่จะต้องจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูให้ลูกนำให้แม่นำอันนี้ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแต่ว่าคันลูกอยู่นำพ่อกับกับบ่จำเป็นต้องจ่ายแม่ เนาะค่ะแม่อาจจะต้องหางานทำเองนั่นเองแต่ว่าคันลูกอายุแปดขวบขึ้นก็คือว่าเด็กน้อยเข้าโรงเรียนแล้วศาลก็สิมีตารางอีกว่า แม่จะต้องหางานทำครึ่งมื้อ ช่วงเช้ายามลูกไปโรงเรียนจั่งซี้ช่วงบ่ายก็จั่งกลับมาทำงานนำเอ่อมาอยู่นำลูกจั่งซี้ค่ะพ่อก็อาจสิจ่ายให้แม่น้อยลง หรืออาจสิบ่จ่ายเลยคันคันแม่ทำงานว่ามีเงิน พอสำหรับชีวิตตัวเองแต่ว่าสำหรับลูกพ่อก็ต้องจ่ายอยู่ดี แล้ว กรณีนี้ลูกสามคนนี่ปกติแล้ว เฮาก็สิคือแต่ว่าเบสิกเขาจะต้องจ่ายจนถึงลูกอายุสิบแปดปี แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือว่า คันลูกอายุเกินสิบแปดปีแต่ว่าคันยังเรียนมหาลัยอยู่พ่อก็ต้องจ่ายเด้อค่ะ จ่ายจนกว่ามันสิเรียนจบปริญญาตรี แต่ว่าคันคันเด็กน้อยหัวหมอว่าเออจะให้พ่อจ่ายไปเรื่อยๆเรียนจนอายุยี่สิบห้า พ่อจะต้องจ่ายไปเรื่อยๆจนอายุยี่สิบห้าพ่อจะต้องจ่ายไปเรื่อยๆข่อยเรียนบ่บ่จบจั่งซี้ค่ะมันสิ เรียนหม้องนี้แล้วก็ย้ายไปหม้องใหม่ย้ายไปใหม่ถึงสามเทื่อพ่อบ่จำเป็นต้องจ่ายจั่งซี้เนาะค่ะ ข่อยสิให้ทริคสำหรับอันนี้เว้าเปิดหัวอกของผู้หญิง ที่อยากมาแต่งงานกับคนเยอรมันเลยเด้อค่ะ <laughs> ประเทศอื่นข่อยบ่ฮู้แต่คนเยอรมันนี่ข่อยฮู้ซึ้งคักแล้ว คันไผ สิมาแต่งงานกับพ่อหม้ายมีลูกเอาง่ายๆเลยว่าต้องเน้นเลยว่ามีลูกนี่ คันมันบอกว่าแยกกันอยู่ กับลูกกับกับแม่ของลูกปากันแล้วหย่ากันแล้วหย่ากันแล้วก็ซ่างเถอะค่ะคันมันบอกว่าลูกอายุสิบแปดบ่ทันได้ถึงสิบแปด นั่นจำไว้เลยว่าภาระหนึ่งที่ ที่เขาจะต้องมีอยู่คือการจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ลูก แล้วค่าเลี้ยงดูให้ลูกนี่ ก็สิขึ้นกับว่าเงินเดือนเขาเท่าใด ลูกอายุเท่าใดแล้วจนอายุสิบแปดแล้วอย่าฟ้าวดีใจว่าโอ้ยอายุสิบแปดลูกเอ่อผัวเจ้าก็สิได้เซาจ่ายแฟนเจ้าก็สิได้เซาจ่ายลูก จนอายุยี่สิบห้าค่ะมันเรียนบ่ได้จบปริญญาผัวเจ้าก็ต้องได้จ่ายต่อซึ่ง คัน พ่อยืนยันว่า ข้อยบ่จ่ายดอกข้อยบ่จ่ายต่อจั่งซี้มันมีเด้อค่ะว่าเด็กน้อยสามารถฟ้องพ่อเพื่อสิเอาค่าเลี้ยงดูได้ ผู้ผู้ลางคนก็ถึงกับว่าบ่อยากหย่ากับเมียเก่า แยกกันอยู่ได้แต่บ่หย่านี่คือว่ามันคำนวณแล้วมันหมดโต <laughs> หมดโต ลางคนเมียเมียเก่าบ่ทำงาน บ่มีรายได้อาจจะต้องส่งส่งเพื่อให้เขาดูแลลูกจั่งซี้ค่ะหมดโตบัดนี้ คันเจ้าหมู่เจ้าสิฝืนมาแต่งจั่งซี้ว่าเออ ฮักเด็กน้อย <laughs> นางงามข้อยฮักเด็กน้อยจั่งซี้เนาะค่ะ โอ๊ยข้อยบ่แล้วข้อยข้อยเห็นข้อยเข็ดเลยข้อย อย่าว่าเด็กน้อยฝรั่งมันสิ จั่งใดล่ะบ้านเฮาก็อาจสิว่าเด็กน้อยฝรั่งเก่งกว่า เด็กน้อยบ้านเฮาช่วยเหลือตัวเองได้บ่แม่นดอกค่ะเด็กน้อยซุมื้อนี้ทั่วโลกเป็นคือกันหมด เป็นคือกันหมดยิ่งคันไผ ยิ่งกฎหมายเยอรมันเนี่ยคุ้มครองเด็กน้อยขนาดหนักเนี่ย พ่อก็บ่กล้าสอนบ่กล้าขัดใจจั่งซี้โอ้ยหมู่เจ้าอย่า อย่ามาเลยคันว่าหมู่เจ้ามีผู้บ่าวกำลังเว้ากำลังจีบกันอยู่นี่มันมี ลูกติดจั่งซี้เนาะค่ะอันนี้ข้อยข้อยแนะนำด้วยความเป็นแม่หญิงของข้อยล่ะข้อยก็บ่แม่นคน คนถึงกับร้ายแต่ข้อยก็บ่แม่นคนดีเต็มร้อยดอกค่ะไผดีนำข้อยข้อยก็ดีนำไผไผบ่ดีนำข้อยข้อยก็บ่ถือว่าเป็นคนดีจั่งซี้ข้อยแนะนำให้เลยว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะถึงเฮาสิบ่อยากมีปัญหากับกับเรื่องพวกเนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่า ถ้ายิ่งเด็กน้อยมันคิดว่าได้มันเห็นเฮามาจั่งซี้มันก็สิคิดว่าเฮามาสุขสำบายมาให้มาให้ พ่อมันเลี้ยงจั่งซี้ มันหั้งสิบ่เฮ็ดหยังมันสิมาให้ คันพ่อมันเข้าข้างลูกมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่หมู่เจ้าสิได้มาเลี้ยงลูกเขาแบบทำงานบ่ได้เก็บเงินเลยล่ะ ชนิดที่ว่า คันเลี้ยงตั้นน้อย อืมคันไผใจดีก็มาค่ะ <laughs> แต่ข้อยบอกให้เลยว่าทางที่ดีที่สุดคันว่าเจ้าสามารถเลือกได้มีคนคุย หนึ่งเลยคือ บ่มีลูกเป็นดีที่สุดสิ่งนี้ล่ะที่ข้อยอยากให้ คนไทยปฏิวัติ ปฏิวัติการกระทำของเฮาเพื่อให้ ผู้ชายอยู่นี่ เกรงใจแน่บ่แม่น เขาเล่าลือต่อกันมาเลยว่าเอาผู้หญิงไทยมาทำงานเลี้ยงลูกให้ จังซั่นจังซี้มันเลยมันเลยเป็นสิ่งที่ข้อยเห็นเลยก็คือว่าพยายามเอาเฮามาเลี้ยงลูกให้ โดยที่ เฮาบ่มีสามารถมีอารยะขัดขืนได้ <laughs> สุดท้ายแล้วพ่อมันตายลางคนลักเฮ็ดยกมรดกให้ลูกหมด หมู่เจ้ากล้าไปฟ้องเอามรดกกันน้อยคนละที่สิสามารถไปฟ้องเอามรดกได้อะ ถึงแม้ว่าเออ เป็นสินส่วนตัว เป็นสินส่วนตัวเขาบ่ปานใดเป็นสินสมรสที่เกิดขึ้นระหว่างการซื้อเอ่อระหว่างการแต่งงานกับเฮานี่ผู้ลางคนก็ซื้อบ้านซื้อหยังจั่งซี้ บางเทื่อมันลักเฮ็ดมรดกให้ซึ่งซึ่งข้อยก็บ่รู้นะข้อยบ่สามารถการันตีได้แต่ ยากข้อยบ่เคยเห็นคนไทยสิมาฟ้องฟ้องคนเยอรมันได้ได้แบบ ถึงพริกถึงขิงถึงถึงสิ่งที่เฮาควรจะฟ้องนะคะ ข้อยบ่ข้อยบ่เห็นด้วยกับคำว่าเออ ใจดีเพราะว่า จากการที่ใจดีมันเลยบ่มันเลยบ่สามารถที่สิเฮ็ดให้เฮามีอารยะขัดขืนได้จั่งซี้ค่ะ อันนี้ก็บ่อยากเว้าไปหลายปานนั้นก็ก็บอกทริคแค่ว่า คันไผอยากมา มีแฟนเป็นคนเยอรมัน คันหมู่เจ้าเลือกได้อย่าเลือกคนมีลูกติดถึงสิหย่าแล้วก็ช่างเพราะว่าปัญหาปัญหาการฟ้องร้องการเลี้ยงดูนี่ข้อยเห็นหลาย ข้อยเห็นหลายถึงถึงสิบอกว่าบ่เลี้ยงมันบ่ อายุเกินสิบแปดปีไปแล้วข้อยก็บ่เลี้ยงมันข้อยบ่ส่งมันก็ได้ยากค่ะ บ่เลี้ยงมันฟ้องเอาพัวพัน อวนอัวกันอยู่นี่บ่หนีไปไสค่ะก็จะเป็นประเภท ขว้างงูไม่พ้นคอจังซั่นล่ะค่ะเป็นอวนอัวกันอยู่นี่บ่บ่หนีไปไสทั้งลูกก็ซ่อมแต่ว่าย้านย้าน พอเอาเมียใหม่มาสุขสำบาย ทั้งเฮาก็เออเฮาก็มี ก็อยากมาทำงานอยาก เก็บเงินอยากสร้างครอบครัวฐานะเฮาให้ดีจังซี้มันบ่ยอมหรอกค่ะมันบ่ยอม ดีที่สุด เอาคนโสดแม่นมันสิเจ็ดสิบแปดสิบ <laughs> ก็ยังสิดีกว่า โสดเจ็ดสิบแปดสิบก็ยังสิดีกว่าสี่สิบห้าสิบมีลูกติดเด้อค่ะข้อยข้อยให้คำ นิยามคำจำกัดความไว้แค่นี้ฝากไว้เด้อค่ะ บ๊ายบาย